แกะกล่องสุ่มเครื่องหอมค่ะ นี่คือกล่องสุ่มเครื่องหอมของแบรนด์ PEYLAA PEYLAA The Mystery Box สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะคะ คือเครื่องหอม PEYLAA คือกลิ่นเขาดีมาก Hand cream กันหอมถุงหอมสเปรย์หอมมีทุกอย่างเทียนหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กล่องนี้เนี่ยพารา หนึ่ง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  ซึ่งเขาบอกว่าด้านในกล่องเนี่ยมูลค่าของเกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด แน่นอน นี่น่ารักมาก โอ้โหกลิ่นหอมทะลุออกมาเลยทุกคน ว้าว Soft Spark ไว้ชื่อเหมือนเรา อย่างแรกเลยก็คือถุงหอมกลิ่น city feeling แบบว่าเลิกงานยามค่ำคืน แสงไฟในเมืองสาดส่องเข้ามาเป็นไฟทางดงเหลืองๆนะคะแล้วก็แบบ feel จะไปแวะกินร้านอาหารในเมืองสักร้านหนึ่งที่สงบสงบมีเสียงแตรรถเบาๆแบบ feel นิวยอร์กอะไรอย่างเงี้ยแกเฮ้ยชอบอะกลิ่นนี้หอมมาก เหมือนจะหวานแต่สดชื่น มีตัวจิ๋วจิ๋ว mini sample มาให้ด้วยอะมีกลิ่นท้องฟ้าอย่างเงี้ยทุกคนนึกออกไหมว่าท้องฟ้าเราจะเป็นกลิ่นยังไงอุ้ยหอมมากถัดมันยังไม่หมดนะทุกคนโอ้โหเยอะมากเลยฉันเริ่มจากอะไรก่อนดีและนี่คือเทียนหอมนะคะ หนึ่งจุดห้า ออนซ์นะคะ Tea time เวลาของการชงชานะคะอุ้ยหอมมากเขาคือ soybean wax นะคะ น้ำตาเทียนตรงนี้ทำมาจากถั่วเหลืองด้วยนะเออกลิ่นอันนี้ feel แบบกลิ่นหอมผู้ดีมากอะเจลอาบน้ำกลิ่นแชมเปญค่ะ อันนี้ไว้ล้างมืออาบน้ำได้หมดเลยนะคะ ดูสวยดูหรูดูแพงประหนึ่งราดแชมเปญอาบตัวทุกวัน Hand cream อีกสองเลาะว้ายแล้วเป็นกลิ่นที่เราชอบมาก กลิ่นก้อนเมฆ White Tea เขาจะให้ความรู้สึกเหมือนแบบกลิ่นที่สดชื่นหอมๆเหมือนแบบมือสะอาดมากๆอะไรอย่างเงี้ยมือชุ่มชื้นดีมากใช้ดีมาก มี room spray มาอีกสองไซส์จ้า หอมทั้งบ้านเลย มีเวอร์ชันสามสิบมิลลิลิตรได้กลิ่น pear ค่ะวิสดชื่น ดีมาก ห้องกลิ่นอับๆ หรือขึ้นรถอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบปึ๊กปึ๊กไซส์ใหญ่ค่ะ ร้อยมิลลิลิตร กลิ่นตุ๊กตาหมีว้ายทุกคนจะนึกออกปะกลิ่นตุ๊กตาหมีเป็นยังไง มันจะเป็น feeling แบบทุกคนต้องมีผ้าเน่าเป็นของตัวเอง get ปะตอนเด็กๆอะเจอตุ๊กตาหรือผ้าเน่าที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยเป็นเด็กอีกครั้งวิได้มาเยอะเลยนะเนี่ย mini reed diffuser นะคะ กลิ่น daisy คือดอกเดซี่หวานนิดเดียวแต่เน้นสดชื่นมากกว่า รู้คุณหนูคุณใจอะไรอย่างนี้นะคะ ทั้งหมดเนี่ยคุ้มมากนะ มันเกินกว่าราคาที่เราจ่ายไปแน่นอน ใครชอบเครื่องหอมนะคะ ส่วนตัวซอฟแนะนำแบรนด์ PEYLAA เลยจริง ๆ เขามีความเรียบง่ายที่มันแบบ special มากๆ กลิ่นเขาอะหอมจริงหอมนานหอมทนมาก หรือถ้าใครไม่รู้ว่าแบบเอ้ยเราชอบสายกลิ่นไหนยังไงจะลองไปหน้าร้านก็ได้นะคะ เขามีหน้าร้านอยู่ที่สยาม แต่สำหรับกล่องจุ่มแบบนี้นะคะ ที่เราแกะกันเนี่ยจะมีแค่เฉพาะออนไลน์ในต่อต่อและแอปส้ม เปิดแค่ สาม วัน สิบเอ็ด พฤศจิกถึง สิบสาม พฤศจิกายนเท่านั้นนะคะ เอ้ยลองไปจุ่มดูนะ